สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน เปียกหมดพี่น้อง
Where's the Oreo?
เดี๋ยวเด้อจ้าเอานี่ให้ลูกก่อนฝนตกห้ำเอานี่ให้ลูกก่อนโอเคโอ้ย
Oreo.
มามามาขึ้นนะอึบจ้าเด็กหน่อยเขาพากันล้างมือแล้วเด้อพี่น้องค่ะ มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้วบ่ได้ทักทายท่านผู้ชมนะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพิ่งเข้ามาพี่น้องเอ่อหนูจะไทยพี่น้องเบิ่งเด็กหน่อยไปนำเลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ อันนี้เป็นคลิปแบบสบายสบายเพิ่งเข้าบ้านเด้อจ้ะเด้อ
What's the hat?
มาทักทายพี่น้อง
What? It must
เด็กน้อยนี่เขาอยากกินอันนี้เขากับว่าบายุอีหยังโอริโยโอริโย อยู่ขนมจนตัวสั่นบ่ลูกมาจะ say hey สวัสดี
Hey, it's an Oreo.
อืมสวัสดีค่ะ
Oreo.
นี่นะสวัสดีค่ะ
Wake up. It's an
สวย
Oreo. Oreo you can eat.
อืม
Um.
Can Lina say เอ่อลีน่า Can you say ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะแมนวินขอบคุณมากมากๆครับก่อนแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ครับ
ที่มาติดตามแม่นวินกับลีน่ากับแม่ตายเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลาย ๆจ้ะเปียกหมดพี่น้องเสือให้อยู่เด็กหน่อยเขามีอันอันชุดเอ่อเสื้อกันฝนเนาะจ้ะโอ้ยมองไปเห็นหยังเลย มั่วไปหมดพี่น้องคะสวัสดีเด้อจ้ะ <laughs> ทรงผม สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง
I like Oreo.
พึ่งเขามาเขามาปุ๊บหนู
Mama,
เออ
I like Oreo.
เอตครับอืม
Mama, I like Oreo.
อืมแบบแบบ
Uh,
พึ่งเขามากันมาอัดคลิปนี่ให้พี่น้องเลยเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือ คือแบบพึ่งเขามาบ้านใหม่ๆจ้ะพี่น้อง
Nina Kunan.
แม่นวินคือจังคือจังแบบเลือดกำเดาไหลออกไหมอยู่โรงเรียนหนูคิดว่านะเพราะว่ายังเห็นรอยมีเลือดจากทางจมูก แต่ครูก็บ่ได้เว้าหยังให้ฟังเพราะแม่ตายไปรับแม่ตายกับมันเห็นแหมไปเบิ่งแม่นบ่นั่นเห็นบ่
Melvin.
ข้างหนึงนั่นนี่แหมข้างนี่นี่แต่บ่หลายโอ้ยรอลูกเห็นไหมอืมเพราะว่าหนูจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าหยังเพราะว่าหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี๋ยวหนูต้องตรวจเบิ่งว่าเขามีแผลมีหยังบ่บางที่เพื่อครูเขาอาจจะลืมพูดให้เราฟังจังซี่นะก็จะได้รู้เนาะจ้ะนี่ก็สิ่งสำคัญเด้อจ้ะแต่ผู้ใดไปรับลูกจากเอิ่มโรงเรียนหรือว่า เอ้ยจากโรงเรียนอนุบาลนะจ้ะ <coughs> สิ่งสำคัญพ่อก็ต้องตรวจเบิ่งว่าลูกมีพงมีแผลหยังบ่ บ่แม่นแค่ไปรับซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำให้เด็กหน่อยก่อนจ้า แล้วเอาแอปเปิลดิกกันไหมลูก
Mama,
จ้าลูก
this is the Oreo. Oreo can eat them.
สอง โอเคกินเลยลูกอันนี้ของแมนวิน äppeldricka อันนี้ก็ของลีน่า äppeldricka นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เมื่อวานก่อนเนาะจ้ะเด็กน้อยไปเก็บดอกไม้ <laughs> มาให้แม่
Nina
ก็เลยเอาใส่ในแก้วนี่
Nina
อ๋อนี่นะนี่นะบอกว่านี่นะไปเก็บดอกไม้มาให้แม่ไว้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะถามนี่นะไว้ดิสลูกว่า
Mumma.
Blommor kan du säga ดอกไม้
Mumma.
Blommor ดอกไม้ลูก flower
Flower.
อืม Den också Melvin. Har du plockat blommor till mamma?
Flower.
Flower, ja. โอเคอันนี้กินไม่ได้นะลูกนะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน ขอบคุณหลายๆจากใจนะจ๊ะหนูขอบคุณแบบหนู ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเนาะจ้ะที่มาเอ่อ เขาเรียกว่าหยังล่ะมาเมตตาเมตตากับลูกเอ่อเนาะจ้ะเนาะลูกสองคนแม่วินกับลีน่าหนูขอบคุณอีหลีขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ อันนี้หนูก็เลยอัดคลิปแบบว่าแบบอันสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะจ้ะแล้วหนูก็จะฝากเอาลงให้พี่น้องว่าเอ่อ เขามาบ้านปุ๊บก็จะเป็นจังซี่แบบว่าถอดเสื้อผงเสื้อผ้าบัดที่นี้หนูก็จะมาทำคลิป
Yum yum yum.
ว่าเด็กน้อยเพิ่งเขามาขอเฮ็ดหยังแหน่เขาก็หิวนงหิวน้ำหิวหยังเนาะจ้ะ แล้วก็ แม่ก็ไปโรงเรียนมาพร้อมอะจ้ะไปเบิดมื้อ เรียนแปดเก้าชั่วโมงซ้ำว่าเฮ็ดงานล่ะพี่น้อง ส่วน <laughs> พี่น้องคะ แม่นวินฝากรถไว้กับหนูแหมฝากรถไว้กับแม่เมื่อเช้านี่หนูก็เอารถไปนำ <laughs> เอารถไปนำมัน โรงเรียน เจ้าของ เอ้ยลูกอีกอันหนึงนะคันสีแดงไปใส่แล้วลูก แม่นวินฝากรถกับแม่
Mama had the sun.
มามาแฮมเตอร์แซนนี่นะบอกว่ามามามารับ แม่มารับ
Love.
อืม
iPhone.
ไปพอแล้วแมนวิน
Dad.
อ๋อไปพอแล้วไป sitta där och hälsa med ท่านผู้ชมนะลูกไปพอจะนำท่านผู้ชม
Mama.
นั่งเศร้าเมื่อยก่อนจ้ะ
Mama,
เดี๋ยวจังเฮ็ดกับข้าว
köpa med Oreo.
โอเค Du måste prata med ท่านผู้ชม แม่นแม่นบอกว่าอันคุกกี้หมดแล้วว่าซั่นเดี๋ยวไปซื้ออีกว่าซั่น
Cookie.
อ่ะอีหล่า prata นำท่านผู้ชม เหงื่อแตกเหงื่อแตนทั้งฝนตกเปียกมาได้นี่พี่น้องค่ะเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำอยู่ ก็นี่เซียขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆครับแมนวิน
ขอบคุณ like that.
อืมเอาเชียร์ลูก
Mama.
เอา skål skål
Oh, okay, good.
Skål อาลีนา skål แล้วลูกลีนา skål ไหมเอา
Huh? Oh.
กำลังกินกำลังกินอยู่
You can eat it. Mama,
จ้าลูก
the Oreo.
ตัวเดียว ลูก
Oreo can eat.
โอ้ยแค่นี้มื้ออื่นแม่ตายเอ่อจะพาแม่นวิน ไปหาหมอเนาะจ้ะพาแม่นวินลูกชายไปหาหมอ แล้วก็จะเอาลีนาไปนำแล้วก็เอ่อหนูลาโรงเรียนให้ลูกพร้อมมื้ออื่น แล้วก็ลาโรงเรียนให้เจ้าของพร้อมมื้ออื่นทุกคนสามคนจะไปโรงพยาบาลเอ่อ
Oh.
ไปพบหมอเนาะจ้ะเอ่อเอ่อให้ให้หมออันเขาเรียกว่าหยังล่ะลืมแล้วเด้บัดนี้ ให้หมอเอ่อเขาเรียกว่าหยังเอ่อเช็คหัวใจแม่นวินเนาะจ้ะเนาะโอ้ยกว่าสินั่นติดอ่างไปเลยบัดนี้ <laughs> บัดยามเว้าคล่องก็คล่องไปเลยบัดยามแต่รู้อยู่ว่าจะพูดหยัง
Mama, I like Oreo.
มันหายใจบ่ทันพี่น้อง <laughs> มันเพิ่งเข้ามาบ่แม่นจั่งซั้นเด้หนูวิ่งตากฝนหนูวิ่งตากฝนมาจากเอ่อจากโรงเรียนเนาะจ้ะแล้วก็ต้องให้มันทันเวลาพร้อมไปรับลูกแล้วก็เข็นลูกเข็นรถลูกขึ้นเนินจ้ะเอ่อตามพี่น้องรู้เนาะจ้ะหนูก็แบบเลี้ยงเดี่ยวแบบ เอ่อ
Oreo is broken.
เดี่ยวสุดๆน่ะเนาะจ้ะเนาะแบบคนเดียวพร้อมเอ่อก็กว่าจะเอาเขาเอารถอันเก็บไว้เอ่อรถเข็นเก็บไว้แล้วก็กว่าจะเอาเขาอันขึ้นมาบันไดพร้อมเด้บันไดก็สองชั้นอยู่บ้านมีบ่มีลิฟต์เด้จ้ะนี่ก็เมื่อยเอ่อเพราะว่าบ่คือเราแม่นบ่ล่ะถ้าเราขึ้นบันไดก็บ่เป็นหยังถ้าเราตัวคนเดียวแต่นี่เด็กน้อยเดี๋ยวเด็กน้อยก็ขึ้นสองขั้นแล้วก็ว่าเซาเมื่อยหรือว่าขึ้นสองขั้นก็นั่งนั่งอยู่บันไดก็มีน่ะพี่น้องเราก็ต้องคอยจนว่าลูกสิเข้ามาจั่งซี้นะ <laughs> ต้องเป็นแบบแม่เลี้ยงเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวสุดๆล่ะจั่งสิรู้แล้วก็แบบที่แบบบ่มีแบบที่บ่บ่มีคนมาช่วยอั่น
No, no.
อ่าเรียกว่าหยังเอ่อช่วยเลี้ยงนำจั่งซี้เนาะจ้ะมันก็จะลำบากแหน่แต่จะทำให้เราเข้มแข็งเนาะจ้ะเนาะสู้สู้จ้าขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคน ที่เป็นกำลังแรงใจให้หนูกับลูกเด้อจ้ะขอบคุณอีหลีหนูซาบซึ้งอีหลี โอเคเนาะจ้ะพี่น้องหนูมาทักทายพี่น้องเด้อจ้ะแล้วก็จะเอาคลิปอันนี้ลงให้ให้พี่น้องเบิ่งล่าสุดเพราะว่าหนูมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะหนูจะฝากเอาลงเดี๋ยวนี้สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
Teddy?